สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นขออนุญาตใส่นามแทนผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับผมมื้อนี้ผมก็มาอยู่พิกัด บ้านเหลื่อมคือเก่านะครับเนาะ เป็นคอกของพ่อส่งศิริครับคันพี่น้องที่เป็น FC เก่าๆครับก็สิคุ้นเคยดีนะครับเนาะครับพอดีพ่อเพิ่นเป็น นายฮ้อยนี่แหละครับเพิ่นก็ จับควายมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ จับหาจับต่อนะครับเนาะก็ ที่ผ่านมาก็ถือว่าพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อก็ถือว่าได้ไปผู้ใดไปเลี้ยงต่อไปค้าไปขายก็ถือว่ามีกำไรต่อกันไปเนาะครับเนาะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิให้ฮู้จักกับพ่อส่งอีกเนาะครับ กับควาย2ตัวนะครับเป็นแม่สาวที่เห็นอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวสิให้พ่อส่งแนะนำ อีกจักหน่อยนะครับเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจังไดครับพ่อส่งสวัสดี
สวัสดีครับ พี่น้อง
ครับผม
FC ช่องเก้าชนะจน
<laughs> ครับ มื้อนี้ได้มาอีก2ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผมได้มาอีกสองตัว
ครับ ครับได้มาแบ่งปันพี่น้องเพื่อที่ผู้ใดหาควายอยู่หรือว่า
ครับ
นายฮ้อยที่อยาก
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงหรือว่าไปปล่อยต่อนั่นแหละครับแล้วแต่วัตถุประสงค์ของพี่น้อง
ครับ ไปปล่อยต่อ ครับ
ครับเป็นจังไดครับ2ตัวนี้เอานำเสนอตัวแรกคืออังลูกผสมบ่ครับเนี่ย
ครับตัวแรกนี่ลูกของมูล่าครับ
ลูกผสมมูล่า
ลูกผสมมูล่า
ครับ
ท้องหลานแก้วฟ้า
ท้องล้านแก้วฟ้า
ประมาณ 3 เดือน
ประมาณ3เดือน
ครับ
เป็นสาวท้องแรกบ่ครับเนี่ย
เป็นสาวท้องแรกสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกท้องแก้วฟ้านี่มีหลักฐานนี่ยังบ่เนาะพ่อ
นะ ทับโตครับ
เป็นทับโต
ทับหลานของแก้วฟ้า
ทับหลานของแก้วฟ้าเป็นทับโตเนาะ
ครับ ทับโตมา
ครับพี่น้องข้อมูลก็คือก็บ่มีใบหลอดยังชัดเจนเนาะแต่ก็เป็นการบอกเล่ามาว่าเป็นการทับโตของหลานแก้วฟ้าได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ หลานแก้วฟ้า
ครับผมหน้าตามาไทยหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ตามาไทยหลายแล้วมีอ่องคอมาแล้ว
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำมาแล้ว
ครับ
คือ มาไทยหลายแล้ว
ครับ
ถ้าไผมักสายตั้งเอาไปผ้าอีกก็ คือบ่ผิดหวังอ่ะ
บ่ผิดหวังแล้วเนาะ
หางยาวแทบเสียรากดินเลย
ครับหางยาว
ขวัญจับดี
ครับ
ขวัญหอบเงินหาบท้องเกี่ยวสวงขวัญ
ขวัญจับดี
ไอ้สองทาง
ครับ
ถือว่าควายแม่สาวแม่นี่ถือว่าหน้าตาวงเขาถือว่าใส่ได้งาม
ครับ
ถ้า พี่น้องสนใจก็เอาไปเป็นแม่บล็อกหรือว่าเอาไปเฮ็ดต่อ
ครับมาเบิ
ได้เลย
งด้านข้างพอแข้งขาด้านข้างอ่างเป็นยังไงเนี่ย
ครับแข้ง อ่างถือว่าอ่างใส่ได้ควายแม่สาวครับอ่างใหญ่เลยครับ
ครับ
อ่างขนาดนี้ถือว่าใส่ได้เพราะว่าควายแม่สาวท้องแรกนี่
ครับ
ต่อไปนะลูกท้องสองท้องสามเขาก็ต้องออกมากกว่านี้อีก
สิขยายออกอีกเตีย
ขยายออกอีกมากกว่านี้
ครับ เมืองกระดูกเชิงกรานข้างหลังก็สิรับท้องก็สิกว้างดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ รับท้องพอดีก็จะกว้างกว่านี้อีก
ครับ
ถือว่า มูลาสายตั้งตัวนี้ถือว่าหน้าตาใช้ได้
หุ่นยาวครับพี่น้อง
แบบ ยาวหางยาวหุ่นยาวอ่ะ
ครับ
ความสูงกับ
ประมาณเท่าไหร่สูง
บ่ได้วัดดอกเพราะว่ามันบ่ให้เข้าใกล้ประมาณ
อ้าวพอบ่ได้วัดพอบ่ได้วัดเนาะ
137 38นี่แหละ
ครับเขาก็ฉีดสิประมาณตื่นเนี่ยเด้อครับด้วย
เขาจะส่งอยากตื่นมันมาใหม่ๆ
หนึ่งด้วยความมาใหม่สองด้วยสายพันธุ์เขาเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นควายขี่ย่าน
ก็สีทรงตื่นเนี่ยเป็นทรงควายขี่ย่านเนี่ย
บ่ทำมาสนบ่มีย่าน
ครับ
เป็นควายขี่ย่าน
ควายตื่นควายย่าน
ตื่นควายขี่ย่านรวดแล่นสากกระตื่นย่าน
ครับ แข้งขานี่ใหญ่ดี ใหญ่ดี
ตอนนี้จับได้แล้วรูปล่างจับล่างน้ำได้แล้วตอนนี้
<laughs> อ๋อแต่ว่าได้มานี่คืออาบน้ำได้เซาตื่นเนี่ยเนาะ
อาบ น้ำได้แล้วเช้าตื่นแล้วแค่2 มื้อกินเก่งครับกินยาดีคอยมีกิน
ครับ พี่น้องที่กำลังสิหาสายต่างเนาะไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เริ่มพัฒนาเป็นแม่เริ่มต้นเนาะ
ครับ
ราคาก็ เป็นจังไดเปิดไว้
ราคาแม่นี่เปิดไว้ 75,000ครับ
โอ้ 75,000 พี่น้องถือว่า
ครับ ถือว่าควายชั่วโมงนี่ถือมากเลย
ชั่วโมงนี้นี่ถือว่าถือว่าน่าสนใจได้ครับเด้อ
ครับนี่ 75,000
ครับ
เปิดไว้
75,000พี่น้องถือว่าน่าสนใจคักเด้อครับเด้อ
ถ้า ยกคู่ก็มีหรือว่าแยกก็แยก
สิมีให้เบิ่ง2ตัวเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเว้าอีกตัวหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้พี่น้องก็ลองเก็บเป็นข้อมูลเบิ่งเด้อครับครับมาเบิ่งตัวที่2นะครับแม่ท้องแท้ครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งข้อมูลพอเขาก่อนนะครับมีใบครับผมหลอดมีบ่พอบ่มีเนาะ
ครับ เรียบร้อยเลย นี่มีหลอดมีหลอด
ใจอ๋อหลอดมีอยู่
หลอดมีเรียบร้อยมีใบมีหลอด
ครับมาเบิ่งตัวที่2นะครับเด้อก่อนอื่นที่สิเบิ่งชมตัวนะครับผมก็สิให้ชมใบก่อนนะครับเนาะใบ ผสมนะครับเนาะ นี่เด้อครับ นี่หลอดนะครับเด้อผสมเมื่อวันที่ครั้งที่1นะครับเด้อวันที่10มีนา64กำหนดคลอด10มกราคม65นะครับเด้อมีหลอดนี่นะครับ ซัมซุงขอนแก่น นี่นะครับเอาพอถือโชว์จักหน่อยแน่
ครับ เจ้าทองใบ
เจ้าทองใบนะครับเด้อตัวที่2ครับเป็นจังไดพ่อตัวนี้ ท้องเท่าใดแล้ว
ตัวนี้ก็ท้องสองครับลูก
ท้องสองเนาะ
ท้องสองค่าท้อง
ท้องสอง
ครับ
ส่วนสูงเท่าใดเนาะ
ส่วนสูง130บวกครับ
130บวกอยู่เนาะ
ครับ
ความยาวลำโตก็ถือว่ายาวอยู่เนาะ
ยาว ยาวครับ
ครับยาว
ไทยงามไทยดี
ครับ ไทย
อัตลักษณ์ควายไทยมาเพียบแม่บ้านๆ
ครับเป็นบ้านๆเนาะ
แต่ว่าใส่พอดีไว้พอท้องเจ้าท้องใบก็สุดยอดถือว่า แก่นแคมป์11สนามพุ่นอ่ะ
ครับ
ของเพิ่นน่ะ
เพราะว่าแม่เขาก็ ท้ายก็งามเนาะ
ครับ
อ่างก็ใหญ่ดี
อ่างกันไง
ความยาวลำโตนี่ถือว่าได้นะครับได้ความยาว
ยาว ยาวเลยครับความยาวได้
ครับ สมกับความส่วนสูงก็สมกับแม่บ้านๆเนาะ
ครับแม่บ้าน
130 บวกครับ130บวก
แม่บ้าน
นมก็ สีเต้าปกติดีเนาะครับเนาะ
สีเต้า ปกติทุกอย่าง
ด้านข้างกับอ่างใหญ่เนาะ
ด้านข้างอ่างไง
ด้านข้างอ่างใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับ กินเนี้ย
เป็นจังไดมาอยู่กับเฮาสองมือนี่เบิ่งลักษณะเป็นจังไดแน่
ลักษณะแล้วมันจะเลี้ยงครับ ถึงบ่ได้ขายจากรุ่นลูกมันนะครับจากรุ่นเจ้าท้องใบอะครับ
การกินหญ้ากินหยังก็กินอยู่เนาะ
โอ้กินหญ้าเจ๊งครับ กินฮอดเงา พูดง่ายๆปันเชียงตัดหญ้า
<laughs> ครับ
เบิ่งลักษณะกินก็ได้คุณ
ครับ
แม่นี่บ่ค่อยตื่นบ่ค่อยย่านบ่ค่อยย่านคนเชียง
เชื่องแม่นี่เชื่องเนาะครับแม่นี่ก็สิเชื่องนะครับเด้อแม่ส่วนแม่ลูกผสมมูล่าก็สิตื่นแน่เป็นธรรมดาสายพันธุ์ครับผม
บ่คือ ในเชียงบ่คือมูลา ยังย่าน มาอยู่ใหม่
แม่นี่เชื่องอ่างใหญ่ลูกสองเนาะในท้องเนาะครับเนาะ
เชียง ลูกสองขาทองครับ
ลูกสองขาท้องเอิกบกเผาใหญ่
โอ้เผาใหญ่หนา
อ่องคอชัดเจนเนาะ
ครับ
ครับ
อัตลักษณ์ควายไทยเพียบแม่นี่
แข้งขาก็ใหญ่สมส่วน
ครับ
เล็บก็กลมดี
ครับห่างกันเลยน้อง
ครับ ครับหางก็เลยข
เลยค
อขาหลังนะครับเด้อ
อขาหลัง
หางเป็นผู้ดีอยู่ ครับ กกหางก็บ้านๆเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านๆก็บ่ถึงกับใหญ่คืออย่างสายพัฒนา กกหางกับบ้านๆก็แต่ว่าก็สมโต
ไทยก็
ครับ เบิ่งภาพรวมกับอ่างใหญ่ครับอ่างใหญ่พี่น้องเจ้าเนื้ออยู่ ตัวนี้เจ้าเนื้อเชื่อง น่าไปเป็นแม่บอกเนาะครับเนาะพ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนาะพ่อนี้
ครับ แม่นี่เปิดไว้15,500ครับ
เปิดไว้15,500นะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
พอส่งสิต่อรองได้บ่เนาะ FC มานี่
ได้ ครับได้
ได้เนาะ ครับพี่น้อง FC ช่องเก่าชนะจนกะ
ต่อรองได้หลายบาทอยู่นั่นได้หลายคุ้มอยู่นั่นละ
บอกรถครับ
ต่อได้วัดมือ
อ๋อต่อได้เมิดมือเนาะได้หลายอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ก็ห้องไว้เพื่อต่อเพื่อรองกันนี่แหละครับพี่น้องแผ่นหลังใหญ่กระดูกเชิงกรานตัวนี้กว้างครับกว้างกว้างกว้างเพราะว่าท้องเขาใหญ่อ่างเขาใหญ่อยู่แล้ว
ครับ หลัง แผ่นหลังไง
กระดูกเชิงกรานกับรับกับท้องพอดี เปิดแพ็คคู่ก็ได้เนาะแยกก็ได้
แพ็คคู่ก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวคู่ยกคู่ก็ถือได้ถือครับถ้ายกคู่
โอ้ยกคู่นี่ได้ถือลงอีกเนาะ
ได้ถือลงอีกครับ
ครับผม เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องตัวนี้เขามูล่า
มูลาคือเสียกเขาบาดดังจากของเก่าเขาบ่นั่นจักเทีย
อ๋อบ่ได้เปลี่ยนจังซี่บ่
บ่ได้เปลี่ยนจักเทีย ก็เลยก็ถือว่า เสียกเขามันบาดดังมันแน่นิดน้อยแค่นั้นแหละครับ
อ่า ครับเชือกเขาบาดดังกับบ่ได้เป็นจากพันธุกรรมเนาะครับเนาะ
คือ บ่
ครับ
ดังจูงง่ายครับจูงใส่ก็ได้
อ่า ครับ จูงง่ายแต่เขาตื่น
จูงง่าย แต่ว่าเขาขี่ย่านรถย่านยังไปจังซี่ละ
ครับ ตื่นเป็นธรรมดาของสาย
พอควายมันเป็นควายอยู่ในป่า
ครับ แล้วก็อีกตำหนิบางหนึ่งก็คือ
คาง
กระดูกเชิงกรานตรงข้างนะครับเด้อมันก็สิเป็นถืกรถเนาะพ่อเนาะ
กระดูกเชิงกราน ถือรถ
ครับเพิ่นสิเอาง่ายๆว่า
ใส่รถมาใส่มารถมาเลยมันอัดกัน
ขนถูก ครับถูกใส่รถมาก็สิเบียดกันเนาะ
แต่ว่าตกสะเก็ดแล้วสิเศร้าแล้ว
ตกสะเก็ดแล้วอันนั้นก็บ่แม่น
บ่ได้เป็นประเด็นตัวนั้น
ครับบ่แม่นประเด็นครับผมแต่ก็บอกให้พี่น้องฮู้ก่อนเนาะครับเนาะ
แต่อีมูลาเนี่ยขวัญงาม
ครับ
มูลาเนี่ยขวัญงาม
มาไทยหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ บาบดมาไทยแล้วมาเป็นถ้าเป็นงัวกับงัวบาบดอ่ะ
มาไทยหลายแล้ว พอส่งบัดนี้ก็สิ พอส่ำนี้แล้วเนาะข้อมูลเบื้องต้น
ครับ ครับ ครับผม
คัน ต้องการข้อมูลที่หลายกว่านี้ก็พอส่งก็สามารถติด
โทรมาถามได้ครับ
ครับโทรถามสอบถามได้ทุกอย่างแหละครับอยากให้
ครับ
วัดส่วนสูงให้ไม่บออยากให้เห็นถ่ายภาพตรงนี้ให้เมืองแน่จังใดนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องก็อย่าเพิ่งเสียค่ารถมาเด้อครับเด้ออยากให้โทรสอบถามกันชัดเจนเนาะ
สอบถามชัดเจนค่อยมาครับ
สิบ่ได้เสียเวลาทั้งผู้เดินทางอะล่ะครับเสียค่าน้ำมัน
เบิ่ง ให้ละเอียดมากฮักค่อยเอา
ครับ ครับบ่ได้ว่ามาให้มาบังคับให้ซื้อให้ขายกันเด้อครับพี่น้อง
แมน
อยากให้เมืองให้ชัดแล้วก็โทรถามให้ละเอียดก่อนเด้อครับเด้อก่อนเดินทางมา
คุยกันก่อน
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว <laughs> ครับ พอส่งฝากแกหน่อย
ครับ ครับพี่น้องถ้าสนใจก็ โทรมาถามสอบถามเลยครับทั้งสองตัวนี่แหละครับ ยกคู่กับขายแบ่งแยกกับขายเพื่อเกษตรกรของเขา
ครับ
เพื่อจะได้ แบ่งกันไป
ครับผม
เพราะว่ามีของดีก็อยากแบ่งพี่น้อง
ครับ
ผมนี่ถือว่าใช้ได้อะก็จะตัวเขามา
ครับ
เพราะว่าผมก็คัดสรรของผมอย่างดี
ครับประสบ
อาศัยว่าถ้าเขาขายบ่ได้เขาก็ไว้เลี้ยง
ครับผม
เอาลูกกับเต้ามันก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับครับขอบคุณครับพ่อทรงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่น้อง FC ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ช่องเก้าชนะจน
ครับผม
ถือว่าเยี่ยมครับ
<laughs> ขอบคุณครับก็ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อพ่อทรงการันตีให้ครับ
<laughs> ครับ
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เราเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนกสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มอื่นอีกหรือว่าคอกบ้านๆนะครับก็สิสลับกันไปเนาะครับพี่น้องก็เป็นกัลยาณมิตรกับ พี่น้องทุกๆคนครับบ่ว่าสิเป็นนายฮ้อยหรือว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงควายบ้านๆเนาะครับเนาะฟาร์มใหญ่ๆก็ยินดีครับผม ยินดีร่วมงานกันได้เมิดเนาะครับเนาะถือว่ามาแบ่งปันแลกเปลี่ยนนายฮ้อยก็เข้ามาก็เพื่อที่สิ
ครับ
มาเมืองพิกัดเด้อครับเด้อพิกัดว่าช่องเก้าชนะจนไปหม่องนี้สิมีควายให้เมืองตัวนี้พี่น้องก็ตามไปได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นจุดเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับเนาะอยากให้เป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรกันดีๆต่อกันนะครับเนาะสุดท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณพ่อทรงอีกครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ